าก part เนี้ยเพราะว่าได้ list เอ่อได้ writing ด้วยเพราะเขาถือว่าเราอะสะกดเองเขาก็เลยให้ทีนี้เขาเอาเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดไปให้ essay ก็เลยตัดอันนี้ทิ้งเลยแล้วเหลือ listening แค่ เจ็ดจุดห้า ก็จะไม่ได้เยอะมากรู้สึกว่าถ้ามองเป็นอ่า priority ก็จะอยู่นี่เลยค่ะ เจ็ดจุดห้า น้อยกว่าตัวเมื่อกี้อีกทั้งที่ยากกว่ามากๆเออดังนั้นเราทำให้ถูกสักสามข้อในสี่หรือว่าครึ่งหนึ่งก็โอเคแล้วค่ะเจอแค่สองสามข้อไม่เป็นไรเออเอาเวลาไปทำ เอช ไอ ดับเบิลยู ดีกว่า แถมได้ reading ด้วย ไม่ต้องเครียดเลยกับตัวเนี้ยเท่าที่ได้เลยค่ะ อืม ไม่เป็นไร ให้ทำอะไรนะคะ part นี้เขาจะอ่านให้ฟัง แล้วก็อ่านคำที่หายไปใน blank เราก็พิมพ์คำที่เราได้ยิน แค่นั้นเลยคำสั่ง เราก็จะพิมพ์แบบย่อๆได้ ถ้ามันใกล้กันแบบนี้ มีโอกาสที่จะพิมพ์ไม่ทัน ควรจะพิมพ์ย่อๆ แล้วมาเติมทีหลัง แต่ถ้ามันไกลกันช่องมันไกลกันก็พิมพ์เต็มได้ค่ะมาเดี๋ยวลองดู part นี้หนูก็ไม่ค่อยได้ฝึกไป
At school, the students understood that responsibilities can help build strong communities. The teacher reminded them that integrity means keeping promises even in small matters. One day, they made a discovery of ancient words in a library book, which inspired the whole class.
โบเหรอ
They realized that honest actions together with shared responsibilities can shape a brighter future.
Discovery อันนี้เติม s ไว้ responsible หรอเอาลืม res อะไรอ่ะ แล้วมี s ด้วย responsibility ใช่ไหม responsibility
Ability Ability
แต่รู้แต่รู้ว่ามี s เพราะว่า mark s อันนี้เหมือนกัน community แล้วได้ยิน s ก็เลยจะชอบโน้ตแบบ s ทิ้งข้างหลัง
อ๋อ
เพราะว่าถ้ากลับมามันจะจำไม่ได้แล้ว integrity
Integrity
อืมแปลว่าความดีคุณธรรมความดีนะคะ
is correct.
น่าจะประมาณนี้อ่ะลองตรวจ words นะ แล้วติดคำว่า ancient world ก็คือโลกโบราณอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาไป word เหรอ โอเค ยอมมี S ด้วย ไม่ไม่ได้ยินค่ะอันนี้ไม่ได้ยินจริงๆ อืมอ่ะลองทำอีก อันนี้ medium เนาะแล้วลองหาสักอันเอา November
Some years ago, Bjorn Lomborg, a young Danish statistician, published a book called The Skeptical Environmentalist. It became a bestseller and generated a lot of heat. Lomborg was attacked, abused, and accused of all manner of things, not because he denied the fact of global warming, in fact he affirmed it, but because, on his analysis, the devil and, he says, a lot of deviousness was contained in the details presented concerning the size of the problem and what were the most responsible steps to take in response to global warming.
ไม่รู้ไอคิวนี้หรือเปล่า Affirm เหมือนกันไหมคะ ทุกคนได้ยินว่าอะไร
ใช่ค่ะ affirm
มี ed ไหมเนาะ
อ่า
<laughs> เนี่ยแหละก็จะเริ่มกังวล ส่วนมากเวลาเช็คนะ หนูก็จะดูข้างๆ ว่าแบบ เอ๊ะ มันเป็นอดีตไหม จะมีไหม แต่ถ้าไม่รู้จริงๆก็ทิ้งค่ะ
มันไอข้างบนนั่นนะคะ acute เป็น ex- execute ไหมคะไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ได้ยินแบบ acute execute ไม่รู้ว่าความหมายได้หรือเปล่า
ในหัวน่ะ พี่มีอันนี้ด้วย ไม่รู้ accuse ไหน
คิดว่าอันข้างหลังไม่ถึงที่ที่ที่
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม เออ แล้วก็จะมีแบบ เอ๊ะ ed หรือเปล่า เพราะข้างหน้ามีอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือไม่รู้ มันเป็น part ที่แบบว่า งง
แต่อีกคำนี้ไม่รู้เลย a lot of like the devastation อันนี้คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าตอนทำก็คือทิ้งเหมือนกันค่ะ ก็คือแสดงว่าแบบศัพท์เราไม่ถึง
อ๋อ excuse
เราไม่เคยท่อง because yeah affirm มี ed จริงๆด้วยใช่ไหมที่ที่แบบลังเลเมื่อกี้ว่าแบบต้องมีแน่เลยอะไรเงี้ย best seller ไม่ได้ยินค่ะได้ยินแค่ best มี seller ด้วยมีด้วยเหรอ อันนี้ business ไม่เคยท่องค่ะ อันนี้ไม่รู้สารภาพแบบแอบายถ้าข้อถ้าข้อหาก็จะประมาณเนี้ยหนูก็จะแบบเออครึ่งเดียวพอ แต่ถ้า easy medium จะแบบกะให้มันได้เกือบเต็ม อืมจะไม่ซีเลยพานี้จะแบบว่าอ๋อโอเคได้ก็ได้ และศัพท์คือยาก เพราะว่าเรื่องที่ฟังเนี่ย เป็นวิชาการหมด ขนาดข้อ easy เนี่ย ก็ยาก อืม เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องวิชาการค่ะ ทั้งหมดเลยเนาะ